สบายดีเนาะ พบกับพ้อช่องวิถีชีวิตเผ่าลาวใต้คือเก่าเนาะ พี่น้อง บ่มีหยังหลายเนาะ <laughs> เกือไก่เนาะ เด้ ใส่เกลืออยู่เด้อ มาเด้อ มาเด้อ มาเกือเป็ดเกือไก่นำกันเด้อ บ่จักหมู จักหมูจักหมาเนาะ เป็ดจักไก่เนาะ อันนั้นก็เป็ดเนาะ ในคอกนี่ นี่ นี่ เป็ดเนาะ